สวัสดีค่ะ มาเจอกับบีอีกแล้วนะคะ ตอนนี้ บีจะพาเพื่อนๆนะคะ ไปเก็บแอปเปิลนะคะ หลังจากที่บีได้นอนซมนะคะ อยู่กับบ้านเนาะมาประมาณ3 วันนะคะ ก็คือตอนนั้นอ่ะ บีเห็นแอปเปิลมันสวยมาก บีก็เลยว่าจะพาเพื่อนๆนะคะ ไปเก็บแอปเปิลนะคะ แล้วทีนี้บีก็มานอนค่ะ นอนแบบว่า เหมือนไม่ได้นอนมาประมาณเป็นปีอะค่ะ นอนทั้งกลางวันกลางคืนหลับแบบว่า ไม่รู้เรื่องเลยนะคะ หลับดีมากๆนะคะ ทีนี้ บีอาการดีใช่ไหมคะ สดชื่นและ บีก็จะพาเพื่อนๆไปเก็บแอปเปิลนะคะ ทีนี้ แอปเปิลที่บีจะพาเพื่อนๆไปเก็บอะค่ะ มันร่วงเพื่อนๆ มันก็เลยได้มาไม่เยอะนะคะ ตอนนี้ กำลังจะพาเพื่อนๆนะคะ ไปเก็บแอปเปิล บีก็จะมีลูกชายด้วยนะหนึ่งตัวนะคะ ก็คือไปไหนต้องไปด้วยกันตลอด ก็จะไปด้วยกันนะคะ ก็จะแบบว่า ยุ่งมากนะคะ เหมือนเลี้ยงลูกนะคะ <laughs> น้องก็ค่อนข้างจะซนนะคะ บีก็เอาน้องไปผูกไว้แล้วนะคะ ทีนี้บีก็มาเก็บแอปเปิลนะเพื่อนๆ คือแอปเปิลที่บีบอกกับเพื่อนๆใช่ไหมคะว่าตอนที่บีเล็งไว้น่ะ มันเยอะมาก แดงเต็มต้นนะคะ แอปเปิลต้นนี้นะคะ มันจะอยู่ข้างถนนเนาะ ไม่ได้อยู่ในสวนนะคะ เราก็สามารถที่จะไปเก็บได้นะ ไม่มีเจ้าของนะคะ เขาไม่ว่านะคะ บีก็ไปเก็บนะคะ ก็เลือกเอานะคะ เลือก มันเหลือไม่ค่อยสวยแล้วค่ะ ทีนี้ที่มันแดงๆนะบีเอาไม่ถึงนะเพื่อนๆ ลูกมันแดงๆ แล้วก็ลูกใหญ่มากๆ แต่ว่า บีเก็บไม่ถึงค่ะ บีเก็บไม่ถึงเนาะ เพราะว่า ตัวบีสั้น <laughs> ตัวบีสั้นแล้วบีก็เก็บไม่ถึง แล้วบีไม่ได้เอาไม้ไปเนาะ บีในความคิดของบีก็คือว่า โอ้โห ฉันต้องได้แอปเปิลมาเยอะแน่เลย เพราะว่า วันนั้นฉันเห็นมันเยอะมากไงคะ แต่พอในความเป็นจริงแล้วก็คือว่ามันร่วงค่ะเพื่อนๆ มันร่วงหมด แล้วเราจะไปเก็บที่ร่วงๆก็ไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันร่วงๆแล้วมันจะเสียใช่ไหมคะ มันช้ำแล้วมันก็เสียเนาะ มันก็จะมีหนอน บีก็เลยต้องเก็บเอาจากต้น ทีนี้เหลือก็คือว่า เหลือไม่สวยนะคะ เหลือแต่แบบว่า ลูกไม่ค่อยดีแล้วค่ะ ลูกแบบว่าเล็กๆนะคะ แล้วก็ บางลูกก็สวยลูกใหญ่แต่ว่าถูกแมลงแทะนะ บีก็ไม่เก็บนะคะ บีก็จะเก็บเอาที่เท่าที่บีเก็บได้ แต่ต้นนี้น่ะ มันอยู่ข้างถนนนะคะ แล้วทีนี้คนที่นี่เขาคงกินเบื่อนะคะ เขาคงจะไม่เหมือนบ้านเราเนาะ เหมือนบ้านเรามะม่วงอะค่ะ ก็ไม่ค่อยเก็บกินกัน อันนี้ก็จะกินแอปเปิล อันนี้ก็ประมาณว่า โอ้ บ้านฉัน ฉันก็ไม่ค่อยกินนะคะ ทีนี้เราก็เนาะ เราก็ต่างด้าวอะค่ะ ไปพอเราเห็นเราก็แบบว่าชอบ เยอะเต็มต้น เราก็แบบกรี๊ดกร๊าดค่ะ กรี๊ดกร๊าดกระตู้ฮูนะคะ อันนี้ก็ แต่ต้นนี้มันอยู่ปากซอยบ้านนะคะ บีเดินมากับหมา พาน้องหมามาเดินเล่นเนาะ <laughs> ได้แค่นี้แหละค่ะ <laughs> ได้ไม่เยอะ <laughs> อันนี้เดี๋ยวถ่ายให้เพื่อนๆดู ดู <laughs> นางก็ร้อนนะคะ ข้างบนนะคะ ดูสิเพื่อนๆที่บีบอกเนาะ ลูกใหญ่ลูกแดงนะคะ แต่ว่าเก็บไม่ถึงค่ะ ตัวสั้นนะคะ แล้วก็ไม่ได้เอาไม้มาด้วย ก็เลยไม่ได้สอยนะคะ <laughs> เกิดเรื่องไม่คาดฝันนะคะ คือเพื่อนบ้านนะคะ เขาเห็นบีผูกหมาไว้ฝั่งนู้นเนาะ เขาก็คิดว่ามีคนเอาหมามาทิ้งนะคะ บีก็เลยเก็บ แอปเปิลเสร็จพอดี บีก็เลย เจรจากับเขาว่าไม่ใช่ไม่ใช่ อันนั้นหมาฉัน ฉันผูกไว้นะคะ <laughs> นะคะ ตอนนี้ก็เนี่ย เดี๋ยวเนี่ยค่ะ เห็นไหมเพื่อนๆ เห็นไหม ที่ว่ามันร่วงเยอะมาก แล้วก็เสียดายเนาะ ดูสิ เต็มเลยลูกใหญ่ๆ แดงๆ ทั้งนั้นเลยนะคะ เนี่ย บีก็เลยถ่ายให้เพื่อนๆดูเนาะ เนี่ย ดูสิมันร่วง ไม่มีคนเก็บนะคะ <laughs> นะคะ ดูสิ ดู อยู่ข้างถนนนะคะ บีเลยเอาน้องหมาข้ามมาไม่ได้ บีเลยผูกไว้ฝั่งนู้นเนาะ แต่ตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็จะกลับบ้านแล้ว เพราะว่าเก็บแอปเปิลเสร็จแล้วค่ะ ไปแกะน้องหมาก่อนนะคะ <laughs> แกะน้องหมาก่อนค่ะ แล้วเราก็จะกลับบ้านแล้วค่ะ กลับบ้านกันค่ะ <laughs> นี่ก็เดินทางมาถึงบ้านแล้วนะคะ ตรงนี้ก็ปากซอยบ้านเนาะ เดินมาเป็นถนนนะคะ ก็เดินมา 5 นาทีนะคะ ไม่ไกล เพราะว่ามันอยู่ริมถนนเนาะ เดินมาถ้าเจอผู้คนก็ต้องฮัลโหลนะคะ ต้องแบบว่าสวัสดีนะคะ ต้องอัธยาศัยดีนะคะ <laughs> ต้องมีการทักนะคะ ทักเพื่อนบ้านฮัลโหล ต้องเป็นคนแบบว่า friendly นะคะ ยิ้มแย้มแจ่มใสนะคะ เจอเพื่อนบ้านเราก็ต้องทักสวัสดีฮัลโหลนะคะ ประเพณีที่นี่นะคะ <laughs> นี่ก็เพื่อนบ้านนะคะ เพื่อนบ้านก็คือ เพื่อนบ้านชั้นบนค่ะ บีอยู่ชั้นล่างเนาะ <laughs> ก็คุย say hello กันตามปกตินิดๆหน่อยๆนะคะ นางก็จะบอกว่านางไปหาหมอมา ฉันได้ยามาเยอะเลย ค่ะ เราก็บอกโอเค งั้นเธอต้องกินยานะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ คุยกันพอกรุบกริบพอแบบว่าเป็นพิธีรีตองนะคะ เราก็แยกย้ายนะคะ บ้านใครบ้านมันค่ะ ทีนี้ค่ะ บีก็มาถึงบ้านบีแล้วนะคะ ทีนี้ วันนี้แดดดีนะคะ บีก็เลยขนหมอน ขนผ้าห่ม ขน ที่นอนมาตากแดดนะคะ ฆ่าเชื้อโรคนะคะ แล้วนางบีก็โชว์สวนนางบีนิดนึงนะคะ เพราะว่า <laughs> ช่วงนี้นะคะทำสวนเนาะ เพราะว่า มันเป็นหน้าร้อนใช่ไหมคะ นางบีก็จะโชว์สวนนะคะ นี่นะคะ สวนนางบีนะคะ <laughs> เสร็จแล้วก็ นางบีก็ไม่มีอะไรแล้วค่ะ นางบีก็จะไปทำน้ำปลาหวานนะคะ มากินกับแอปเปิลนะคะ <laughs> นางบีก็ สบายดีแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เปรี้ยวปากนะคะ ก็ทำน้ำปลาหวานนะคะ ที่ไปเก็บแอปเปิลมาเนาะ นางบีทำกะปิหวานค่ะ ไม่ใช่น้ำปลาหวาน ทำกะปิหวาน นางบีก็ทำนะคะ แล้วก็ ไปนั่งกินกะปิหวานนะเพื่อนๆ อยู่คนเดียวค่ะ มันไม่ค่อย บีไม่ค่อยได้คบ เพื่อน ไม่ค่อยได้อะไรเนาะ บีก็มีความสุขของบีอยู่อย่างนี้ เพราะว่า ปกติแล้วบีก็อยู่บ้านนะ ปกติแล้วนะบีไม่ได้อยู่บ้าน บีจะไปทำงานกับแฟน แต่ช่วงนี้บีรักษาตัวเนาะ บียังให้ยาอยู่ บีก็จะอยู่บ้านนะคะ ช่วงอยู่บ้านบีก็ ทำนู่นทำนี่ค่ะ บีก็ไม่ค่อยว่างค่ะ แล้วบีก็ไม่ค่อยมีเพื่อน บีก็อยู่บ้าน บีก็มีความสุข happy ดี เพราะว่าทำกับข้าวนะคะ ช่วงนี้กำลังบ้าทำกับข้าว ทำอาหารฝรั่ง ทำอาหารฝรั่งให้แฟนทานนะคะ ทำอย่างเดียวค่ะ แฟนเป็นคนกิน เพราะว่าบีไม่กินอาหารฝรั่ง ไม่ใช่ว่ามันไม่อะไรนะคะ คือมันไม่อยู่ท้องค่ะ บีก็เลยไม่กินนะคะ มันไม่อยู่ท้อง มันไม่อยู่ท้องของบีเนาะบีก็เลยไม่กินนะคะบีก็เลยทำอย่างเดียว แล้วก็ให้แฟนกินนะคะ ส่วนบีก็กินอาหารไทย อยากกินอะไรบีก็ทำเองนะคะ บีก็จะทำเองบีก็จะ happy อยู่ช่วงนี้ แล้วก็เข้าสวนนะคะ บีก็จะเข้าสวนแอปเปิลรสชาติมันจะหวานนะคะ รสชาติดีนะเพื่อนๆ มันไม่เปรี้ยวนะ แต่มะม่วงที่นี่มันไม่มีใช่ไหมคะ มันมีก็แพงมาก ลูกละเกือบ2ยูโร ตกลูกหนึ่งอะ70นะคะ 70กว่าบาท แล้วรสชาติไม่อร่อยนะคะ ก็เลยกินแอปเปิลดีกว่าค่ะ ไม่ต้องซื้อนะคะ ไปเก็บเอาเนาะ <laughs> ก็เป็นคนป่วยที่อ้วนนะคะ เพราะว่ากินทุกอย่างค่ะ กินตลอดนะคะ กินแบบว่าอยากกินอะไรก็กินค่ะ คือไม่ไอ้นี่ของ คือแบบ เพราะว่าช่วงนี้รักษาตัวใช่ไหมคะ อยากกินอะไร อยากทำอะไรอย่างงี้ก็ทำ เพราะว่าทำให้จิตใจเราเบิกบานเราทานได้นะคะ บีป่วยมาน้ำหนักบีขึ้นนะ บีไม่มีน้ำหนักลง บีก็เล่าให้คุณหมอฟังนะคะ คุณหมอก็บอกว่าน้ำหนักขึ้นก็ดีกว่าน้ำหนักลงใช่ไหมคะ ก็เราก็มานั่งคิดดูก็นั่นแหละค่ะ คุณหมอก็พูดถูกค่ะเพื่อนๆ <laughs> เดี๋ยวอาทิตย์หน้านะคะ บีก็ต้องไปหาหมออีกแล้ว คีโมเข็มที่7เนาะ <laughs> นางก็กินแบบว่าแซ่บมากนะคะ เพราะว่านางนอนซมแล้วนางก็มากินแอปเปิลค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆ บีไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ ไว้พบกันใหม่นะ <laughs> สวัสดีค่ะ